3 2 1 ไป
เพชรโนนสูงครับ ที่ลี่เลย เอาเมฆเรียบร้อย
ไปดีนะครับท่าน ฟังเสียงแล้วไปดีมากๆ
ครับเสียงดีอยู่ครับ
รวดเร็วทันใจ คุณทำได้ รับไปคุณทำไม่ได้ก็จ่อยไป ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
ธรรมทินครับ
ดันไปลูกดันไป คิวดันไปลูกดันไปคิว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 
ติดฐานบ่
ที่นี่เลย
ที่ลี่เลยเข้าเมฆเรียบร้อย
พื้นฐานว่าจะอะไร
นิบนิบ
ฐานว่าง ถ้าฝ่าลำผลต่อ
ไหลยาวครับทำทิน
อมตะเลยลูกประมาณนั้นนะครับตามนั้นเลยตามคิวนะครับ 2 1 ไป
หงเหินครับ โอ้ยอ่อนเอเลย เกือบว่าขึ้นฐาน
ตึงแล้ว
นี่คือลีลาการขึ้นของหงส์นะครับ
เมื่อวานเอียงดี
นะลีลาการขึ้นของหงส์
ลำดับรุนแรงครับพาแล้วพาเลยครับหงเหินครับ
หงส์ทรายตูด
ตรงตัวไหลเลยนะครับ
โอ้ยไหลยาวเลยฮะ
เปิดอยู่ดอก
หนักกลายเป็นเบาแล้วล่ะเริ่มโยกแน่แล้ว
ครับรอเวลาครับหงเหินครับ
3 2 1 ไป
หวดทองคำครับ
โอ้
ตึงแล้ว
ยนี่เลย ที่เด็ดทุกแผ่นกระดาษของพ่อเดียนะครับพลาดแล้ว จะเป็นไฟที่แห้งทรงบอถึงนะครับ
ลำดาบรุนแรงครับ
แห้งทรงบอถึงทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้ว
อ่อแออ่อนแอน
มันก็ออกจุดใด
เรียนแล้วก็ยังประกาศผลนะครับ
แรงมาพี่ครับ
กับบางกอไปขยับซาตกไปกันดีที่หลาย
ฝ่าหลังฝนครับ
ขอให้เงิน อุกอังเอา จากบรรทัน ฟ้าหลังฝนจงโชคดี
3 2 1มา
ก็เป็นวิ่งแล้วเนาะ
น้องเอ้ย
เอ้ยเอาเอ้ย
โอ้ เงินกับเงินโพด
เป็นยังไงล่ะเอ้า
พุ่น ลำดาบซุ่มซุ่มอยู่ในบุญ
ลำดาบแล้วครับ
โอ้
ไหว
ย
เสียงบอลลุนหูเลยครับ
มาเป็นตาสีแจ่มมาก้มาก
โอ ยไหลไปแล้วครับผ่านแล้วผ่านเลยครับผ่านหลังคน
400 ถือว่าเด่นนะครับ
ไปบรรยอก็ได้ล่องช่ำ
ครับ
ไปหน้าไผ่ก็ได้อึ้งไผ่
ไปทางเขาอ่อนหลอด
มาบ้านคุ้มไปทางเขาจ่อย
ผ่านแล้วผ่านเลยครับผ่านหลังคนครับลำดาบรุนแรงครับ
ไปครับไปครับเงิน แหลมเจริญ โดยครัวพนุมา จงโชคดี
3
2 1 ไป
โอ้ยหางก็แกงแต่นอ ดันไป
ไปดันไปลูกดันไปดันไปดันไป
หางแกงเวือดวาดโอ้ย
ตึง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 
ลำยอดหางเอาไปอยู่
ของเจแดหนึ่งบ่
ครับผม
เต้าเป็นตึง
เดี๋ยวสอง
แต่มันกลับทางหมุนนั่น เจเรสองกับที่นั่นของแหลมเจริญ โอ้ยเงินหลายท่าน นะต่างบอไหว หาง เราพาไปแต่หางเราสามารถที่จะนะครับหมุนได้ทั้ง
หางนอกครับ แหลมเจริญ
ล่างเจ็ด
เดินตัดสาก ตัดสากกัน
ตัดสากครับ รอเวลาครับแหลมเจริญ
อยู่ทางขวาของ
จงโชคดี
เก่งเจริญครับ
3 2 1ไป
ดันไป ดันไปเก่งดันไป
ไปลูกไป
ลำตัวที่ว่าเยี่ยมยอด
กำลังมาแรง
ที่ลี่เลย
การเดินทางถือว่าสุดยอดนะครับ
เยี่ยมมากมาก
นกตัวไหล40 คะแนน
เปลี่ยนออก
สมควรแล้วเด้อเก่ง
ดัง พ่อจ๋าแม่จ๋า
อ๋อขึ้นไหลหวาน
ไหว
โอ้เข้าข้อบ่ได้
เบิดข้าพง
โอ้ยเข้าข้อบ่ได้
ใจยาวคัก
ใจยาวเหลือเกิน
ว่า วัดบ่ล่ะ
เราซาเราซาแล้ว
โอ้ยผ่านแล้วผ่านเลยครับ เก่งเจริญขึ้นดีๆ เข้าข้อบ่ได้ครับไหลยาว
นี่เขาเรียกว่าขึ้นดีชิบหาย นะบว่ากันนะครับ
ครับรอเวลาครับผ่านแล้วผ่านเลยครับ
การวางหางเริ่ม
เก่งเจริญครับ
กุ้งเจริญทรัพย์มัดเด็ดของคนแหทุกแผ่นกระดาษ
กุ้งเจริญทรัพย์ครับ
3 2 1 5
ไป
อย่าให้อายใครลูก อย่านะลูก พี่เลี่ย
ที่รี่เลยครับกุ้งเจริญทรัพย์
ฉันละว่าจะขึ้นว่าสิคืน
ขันบ่ได้จะคิดว่าสิเธอ
ฉันเสียงเบิ่งกะบ่ได้
ขันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
ย้อนว่าข่อยเป็นคนมาไกล
ยอมว่าข่อยเป็นคนมักเลย
ออกจากบ้านนาซึ่งสาบาน
ออกจากบ้านละดาซึ่งสาบาน
บางไฟผู้ใดบังไฟผู้ใดเฮ็ดมาอีกแน่ เทเลเงียนหนาเทเล เฮ็ดมาอีกแน่มือต่อไป
วางงามครับ
วางหางเรียบร้อย
กุ้งเจริญทรัพย์ ห้ามหมู่ผ่านเด้อ รอเวลาครับกุ้งเจริญทรัพย์
นะ
สาม
2 1ไป มาติดฐานครับเห็นแล้วลูกเลย
ที่ฐานอยู่ครับไหนนึง
โอ้ยลำโต ถ้าเป็นคนติดฐานนะครับพอประมาณ ติดฐานพอประมาณท่าน
ทรัพย์สุวรรณครับ
ไปได้สวย ติดฐานนิดๆนะครับ
พ่อได้ไหวครับ ได้แล้วครับรอเวลาครับทรัพย์สุวรรณ
ผลงานจบโชคดี
ซุปเปอร์เฮง88 ครับ
3 2 1 5
ไปลูกป้า
เขาเมฆเรียบร้อยครับ
ลงนิดเล็ก
พี่น้อง FC
กับขออนุญาตนะครับ ขอทีมงานจง โชคดี
นครปาคาครับ
3 2 1ไป
หาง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 เอ้ยหางนะ
หางแกงดีมาก
ปู
หางเอาไปอยู่ดีครับ หางแกงแห้ง
หางบอไหว
ครับหางมาไหวเอ้ยน้อง
ลำตัวดีแห้งครับ
ครับหางมาไหวนะครับ นะทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้ว
ลำดาบรุนแรงครับ
นะ
ลงใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานลูกไทยลา
ลูกเสลาครับ
จงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไป
ไปลูกป้า
โอ้ย
ลูกชายคนเล็ก
ลูกเสลาครับ เขาเมฆเรียบร้อย
เป็นยังไงล่ะเห็นซ้ำกัน
ดัง
โอ้ว่าจะเห็นบุญไม่ได้
ดังจังไดวะเนี่ยปึ๊ด
มันก็
ก็เป็นกลุ่ม
นี่มันไหลนี่มันไหลมันเบิ่งยาก โยกสีเรียบร้อย
ดีแล้วครับ
เดี๋ยวเพิ่งให้มันถนัดก่อนนะครับว่ามันลำสูงซ้ำใดครับ
รอเวลาครับ
ลงใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจันนีจงโชคดี
จันดีเบิกฟ้าครับ
3 2 1ไป
ออกโน้มครับ เขาเมฆเรียบร้อยครับรอเวลาครับ
ออกจากฐาน
จันดีเบิกฟ้า
วง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานน้องออมสินจงโชคดี
น้องออมสินหรือว่า สราชวงศ์ครับ
3 2 1ไป
ไป โอ้ย
งึกงักงึกงัก
โอ้ย เข้าเมฆครับแบบตัวนี้ตัวนี้ไป
พอรอดไพ่นี่ไพ่ต่อไผ่ไพ่
แป๊บเดียวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต่อฟิวหรือต่อบางนี่
น้อง
ลงซาซาตกใกล้ๆอย่างนี้หลาย
แอดเทวดาครับ
คุณ จะต้องทำได้ ไปเมื่อจงโชคดี
3 2 1ไป
ไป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 มันสดไปมันสด
ไปเลยป้า
ที่รี่เลย
ถึงเที่ยงที่นี่ ได้เงินแล้วลูกพี่มันยอมอยาก ที่นี่เลย การเดินทางก็เยี่ยมมาก พรุ่งนี้อีกหนึ่งบ้าง
ลาป้า
การเดินทางดีมากๆครับ
30 จากนั้นลงมาฟ้าปุยปุยฟ้าขาวปุยปุยเบรกแน่นอน40
หยุดใจเดียว
ยังไม่ถึงเวลา ค่อยๆเดิน
ควรติดแล้ว
เรียบร้อย
งามครับ แอดเทวดา สุดยอดของการเดินทางครับมื้อนี้
เลข400บอธรรมดาครับผม หัวไฟเปิดเรียบร้อย
นะครับ
3 2 1ไป
เที่ยวเจริญครับ
มาไปยังสัตว์ระบาดตึงตึงแล้ว
ปล่อยออกไฟแห้งครับ เงื่องดาบไปครับเขาเมฆเรียบร้อย
จะเป็นไฟปูจวดทางบ่อนังฐาน
รอเวลาครับ
สองราชวงศ์ เลยพลังก็ได้เด้อหน่อยเด้อพลังก็ได้พอแหลมก็ได้อารับทราบ เพื่อบ่ให้เสียความรู้สึก ไปนั่งตรง โชคดี
3 2 1ไป
ไปไว้
ไปได้ครับตัวเน้นตัวเน้นไปก็ไปได้ครับ
นี่ก็ยังไฟสูง
แต่ว่าส่งสติฐานนะ
ไฟตูด
กับกระติดฐาน โยกในตำแหน่งไหนบ้างหางไว้ในตำแหน่งไหนเบิ่งนั่นไป
ไหลไว้ซะเนาะโยกออกโยกออก
37 38 40 45
กับที่โฮที่เซลนั่น ที่โฮที่เซลนั่น ขอให้มันชนะ205วิเท่านี้ ไผ่สีทอง โอเค
ไผ่สีทองครับ
ขอจะเพิ่ง จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปให้มันได้
ตึงแล้ว
ลำดาบรุนแรงครับ
โอ้
ผ่านแล้วผ่านเลย
ทำเผาเลย ลำดาบ ไหล ปุด เถอเลิกเทิก
อ๋อผ่านแล้วผ่านเลยครับรอเวลาครับไผ่สีทอง
เอาใจซอย ลงใกล้ๆได้หลายๆคนทีมงานจงโชคดี
ที่เด็ดวังหินครับ
3 2 1ไป
ไปไปตึ๊ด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 
ไปบอลอดครับ
มัน
ลำดาบรุนแรงครับที่เด็ดวังหิน
หุย
วันนี้มันวันศุกร์นะครับ
เหรอพรุ่งนี้วันอะไรหมง
พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์
โอ้ย จะตอนได้กาแล้ว
ฮะมันบ่แม่นมือวันพาน
ลำดาบเหมือนมือครับ
ของไฟกับปัจจัยเยอะแต่ละบัง นะกันหัวมันสิบ่พานนอนเล่นมานี่มือเดียวครบปีเศร้าเลย หาบเงินใส่กับตายางในผู้นอนพ้นละไว้หรอปานนี้
มาแล้วผ่านเลยครับ ที่เด็ดวังหินลำดาบรุนแรงครับ
เอาใจซอยนะครับทีมงาน
รอเวลาครับ
ทุกค่ายนะครับ
ได้หลาย
โชคสมพรครับหรือว่าสพพิมล
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตน้องวงเด้อครับน้องวงนะครับ โชคสมพร บวกสพพิมล ขอจะเพิ่งจง โชคดี
3 2 1 ไป มาไปยังสั้นนะครับ
ไปได้บ่ไป
โอ้ยหลงเนื้อหลักเลย
ไปมันได้ ออกลมครับ
นะ กำลังไปออกจากฐานลมนะครับ โอ้ย
ราคากับมหาโหดครับ55 90
ท่านเอ้ยลมละ อะแต่งตัวให้เร็วลูก แต่งตัวให้เร็ว จากหันลงมา โอ้ยจะมันเสียดาย องศานะครับกับพี่น้องตอนนี้กำลังได้40 วินะครับ
ออกลมครับ
ครับกำลังได้50 วิท่าน
โชคสมพร บวก
จากเขามาอีก300 จังสิได้เกิดโปรดติดตามตอนต่อไป
สพรพิมล รอเวลาครับสิเบาได้ซ้ำใดครับ
กลับมากระทบปลายไม้
2 1ไป
เบ้าเท่าครับ
ไปลูกไป เบาเบาเบา
มาขึ้นนิ่มครับเนาะ เสียงแบบ เนียนนิ่ม
ออกแบบนิ่มๆเนื้อๆครับ
ขึ้นแบบบอมีคิดว่าสิเพสิพังนะครับลูกรักแบบนี้
มันบ่เคยพอของเนาะเบาเท่า มันบ่ทันพอจักเทื่อมันก็ข้อมันเด็กที่สู้ๆอยู่ละ
หัวไฟ
ฝาหัวแย้มเปิด การวางหางเริ่ม ควันจางออก
ครับเปิดแล้วครับ รอเวลาครับบ่าวเฒ่า
หางดี
ทางดีครับ
ขอที่มึง จงโชคดี
หนุ่มเมืองศรีครับ
3 2 1ไป อ้าวมาอ่อนแต่น้อพ่อเอ้ย ตึงตึงแล้
ลำดาบครับ
ว เอ้ยเงินกับเงินโพด พ่อเอ้ยแม่เอ้ย แน่ทาง
หนุ่มเมืองศรีครับ
เบาเข่าให้มา หนุ่มเมืองสีเอาไปสั่ง
หนุ่มตัวไหล
ลงลำ
เวลาผ่านเลยครับน้ำ
ไหล
บ่มีสิได้หุ่มถุงดอก
มันสี
ครับทางที่เมืองจะทำดีที่สุดแล้วเรื่องจตุปัจจัยเยอะนะครับ
เยอะมาก
วัน อาทิตย์เด้อทางคนไหนจะนำเสนอนะครับ แต่บอกไปเงินเยอะ
เอาเวลาครับ
นวดน้ำมันพันมือถึงได้ในหลายใช่นี่ค่ะ
ใช่ไหมค่าครับ
เป็นเงินตรงสุดดี3 2 1 ไป
ไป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  เยี่ยมมากๆ
ที่รี่เลยโอ้โหเก่งแฮง
การเดินทาง
ชนะมาหลายไฟแล้วครับชัยเมฆา
เงียนครับ
การเดินทางสุดยอดเลยครับมัน
เป็นบังไฟดีไปได้ดีบินได้สูง
เนียนเป็นเนียน
วางงาม
งามมาก40งามอีกนิด งามเหลือเกิน สมควรแล้วนะพีเตอร์โยกขา
โอ้ยสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยครับ
วางหางเอ๊ะ
การเดินทางสุดยอด วางหางในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็บินสูงครับ
บินสูง
หมอไฟเปิด
ก็ได้ว่าการทำงานต่อเนื่องครับหัวไฟเปิดเรียบร้อย ใช่ไหมครับ น้องหมูป่าบอกเปียคนดีครับ
ไปยังไงบิ๊กคนดี
ว่าเพชรแสนแก้ว
เพชรแสนแก้วจงโชคดี3 2 1 ไป ไปลูกไป
ติดฐานหน่อยนึงครับ
ครับ ดีฐานเด้อดีเลย
ฐานครับ
เสียงสตาร์ทแห้งแต่ว่าติดคือว่าติดเลยเด้อนะครับ
ไม่ติดฐาน
อ่ะเบิ่งกันไป ลองดูกันไป
ต้องเขาต้องเหยียดให้ไว้
ขอคอยไว้ครับ
เออ
กำลังไปติดฐานเลย
โอ้
ไหลลง
จะต้องแต่งตัวให้เร็ว
กินน้ำจากหาลอยนะ ตัดสินใจทำไง
มาแล้ว
แหลม
จับทิศทางตามที่บอกนะครับ
โอ้ บังเลย บิ๊กเอ้ย
โอ้ยองศาไหลลงมาตามครับ
กับแดดเสียดาย
รอเวลาครับ
ยัง น้องยกมือยก
โกวิดเบิกฟ้าครับ
เดี๋ยว
โชคดี3 2 1ไป
ไป ไปกูไป วันนี้หนึ่งบ้างพรุ่งนี้อีกหนึ่งบ้างบ้างโควิดเบิกฟ้า
ที่อินลี่เลยครับโควิดเบิกฟ้า
ไอ้ดอกกระป๋อมดำ จะพาพ่อนะลูก
ที่ลี่เลย
การเดินทางดีมากๆครับ
การเดินทางดีมาก
บินได้สูง
มีข้อมีข้างแล้วไว้เสมอนี่อ้ายข่อย
ลามบ้าน
หัวไฟเปิด กับลงไปที่เผาละกะมีดันเด้อโกเฮ้ย เปลี่ยนออกจากสั้นใช่ไหม ล่างดี
งามครับรอเวลาครับโควิดเบิกฟ้าครับ <coughs>
ขอทีมงาน
เก้าเจริญบวกน้องธิดาพรครับ
น้องธิดาพร ในนามเก้าเจริญจงโชคดี
3 2 1ไป
ไป
โอ้
ลง
ย
ออกล่ม
จะไปลงไปที่ งานฐานหน่อยแล้วก็ล่มเลยนะครับ
โอ้ย
จวบเลยนะครับ
ไฟบนังฐาน
โอ้ยไปทางไกล
โอ้เงินหลายครับ กับทาง พอเดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบมือใดแจ้งมาเด้อลาเด้อ
ใส่บังมึงเอา2,000
ครับ
ใส่บังเอา2,000
มือใดพร้อมแจ้งมา
เฮ้ยมันข้าว สำหรับตัวมึงไม่ได้กินกู
โอ้องศาตามแห้งครับ
ที่แปดเลย
รอเวลาครับ